วันที่ 30 กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง บนเส้นทางชีวิตไม่ต้องแสวงหาจากภายนอก จิตเดิมแท้จริงพัฒนาตนเอง ขอเพียงเราอยากเปลี่ยนให้ดีขึ้น พลังงานทั่วทั้งโลกจะหลั่งไหลมาสู่เรา ชีวิตมิได้มีไว้เพื่อต่อสู้ แทนที่จะต่อสู้กับผู้อื่น มิสู้ทุ่มเทยกระดับเต้าเต๋อ ความเป็นธรรม จิตใจ และสภาวะของตนเสียก่อน เมื่อจิตมีความอ่อนโยนและอดทนได้ หนทางบนโลกกว้างใหญ่ เส้นทางสู่สวรรค์จึงปลอดโปร่ง แบกรับภาระหน้าที่ของตน ทำภารกิจแห่งชีวิตของตนให้ลุล่วง กาลเวลาก้าวไปข้างหน้า เราเองก็อย่าถอยหลัง เช่นนี้เราจึงกลับมาเป็นตัวละครเอกของตน และยกระดับชีวิตตนเองได้ อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ